สวัสดีปีใหม่อ้ายครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ เฮ็ดอิหยังให้ราบรื่น แล้วก็มีบริวารที่จงรักภักดี แล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป อันใดดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ให้น้องได้พึ่งพาอาศัยต่อไป นี่ เห็นเห็นแต่จังสี่เพิ่นนะครับ เพิ่นบ่ทันได้มา สวัสดีครับ
อ่าคือโคมเถอะไปเฮ็ดอิหยังมา
ฮะคุ้มมันในหน้าไว้ใครคืออย่างนี้นอนบ่หลับอ่าอยู่แต่ว่าเพิ่นอยากมาเพิ่นอ้ยากมาเอฟทีเพิ่นว่า
ไปเฮ็ดอิหยังมาอีก โอ เออเออ
ต้องไว้ยันมันมื้อนี้ศิลปินหลายนะครับ
ต้องขึ้นคือเก่าเด้ต้องขึ้นเด้ ต้องขึ้นทักทายแฟนคลับ แฟนคลับพี่น้องๆเฮาเพราะว่า
เดี๋ยวเอาชุดมาสัมบ่บุ
ถือว่าแฟนคลับบอยศรีชัยใจเกินร้อยได้ยินข่าวว่าซื้อบัตรจองตั๋วของผ้าหลาย
ครับ
นะครับ
พี่น้องมาล่อ
อุ้ยไม่หยังอะไรนั่นอุ้ยเอ้าหวัดดีแม่ พ่อหวัดดีพ่อ
หวัดดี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 
หวัดดีพ่อ โอ้ มาได้อยี่ตัวนี้ไหม
ครับปาดพี่น้องเขามา สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ช่อง YouTube มื้อนี้บอยสิริชัยมารายงานโตมา มา มาง่ายมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มือหนึ่ง <laughs> มันมื้อนี้มารายงานโตกับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มากับบ่ได้แปลกได้เพราะผมก็เคยอยู่นี่อยู่ ผมก็เคยอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอา สิแปลกมองไหนกับคนมาเนาะ
ครับ
บ่แม่นงูมาเด้
<laughs> จากแล้ว
นั่นน่ะเห็นบ่นั่นแม่นงูวะนั่นหรือไม่ยังน่ะ
สวัสดีครับพี่บอยสิริชัยพระเอกไหมครับมื้อนี้ผมสิมาขอเป็น
เอาคือยิงแท้ บ่อยู่ข้างคือยิงแท้ซะเด้
อ่าคน ใส่ก่อคือยิงแถวสั่น
คือยิงแท้เราบ่ค่อยได้
ฮะ
บ่ค่อยได้ยินเนี่ย
โอ้หูหูหูบ่ค่อยดีบ่
บ่ได้
หูดีอยู่หังบ่ได้ยิน
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เครื่องซอยฟังมาแหม
โอ้เอาปานนั้นเดี๋ยวแนวใส่ซอยพังปานนั้นดิ
ถ้าลางเที่ยก็ซอยนั่นแหล้ว
เอาอันสุดเดียวคือดอกเหลียงๆอยู่หัว
อันบ่ทันได้แปลงร่าง
โอ้บ่ทันได้เป็น
อันนี้สดๆเป็นๆ
โอ้อันนี้บ่ให้แต่งบ่นี่
แม่น
อ่า
พ่อแม่พี่น้องก็มาเบิ่งเด้อมื้อนี้
อ่าอ่า
เบิ่งมาหาสาวน้อย
ครับ
จักว่าสาวน้อยอยู่ไสมีแต่ผู้เฒ่าๆ
โอ้ยพออันใดบ่เป็นตาเว้าก็จะเว้า
พ่อนี่แม่เฒ่าแม่
โอ้ตี้ว่าแม่นว่าเพิ่นเฒ่า
พ่อเฒ่า
คณะเพิ่นมีแต่ศูนย์รวมดาราเด้
สาวน้อยก็จักว่าสาวน้อยมันสิไปเฒ่าจังได
เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นั่นพอ
นะ
พอเบิ่ง
จ้ะ
เจ้ากับยายแหลมผู้ใดเกิดก่อนกันก็ผมลืม
ยายแหลมพุ่นล่ะเนาะ
โอ้
ยายแหลมสมัยมนุษย์ปักกิ่งพุ่นเนาะ
ป้ามนุษย์ปักกินเจ้าสิบ่มนุษย์หินฟินโตมันติ
แม่น ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไล่เลี่ยกันนั่นล่ะ
ปีนี้เท่าใดแล้วปีนี้
หกสิบห้า
หกสิบห้า
พ่อแหลมเกตเกตแล้วแม่นบ่ครับ
พอแหลมเจ็ดสิบสองนี่
อ๋อพ่อแหลมเป็นรุ่นพี่
เออ
ปาดแปดรอบแล้วต้นนั้นบอยสิห้องเพลงอันเป็นเวทีแรกเด้ขนาดเป็นเพลงเจ้าของแต่ว่า
ครับ
เวทีเจ้าของมื้อนี้ร้องเป็นมื้อแรก แต่ว่าไอเตรียม
อิ่มบุญกันกับเพลงไม่เพิ่นครับขอพรหลวงปู่มั่นโอ้มวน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 
พอลงปู่มั่นครับ มาลองเวทีสาวน้อยเวทีแรกมาเพิ่งบารมี
ครับ
บอสโจนะครับแล้วก็แฟนคลับของสาวน้อย
แชร์แล้วครับแชร์แล้วแชร์แล้วทั้งเพจนะครับ
ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจกันนะครับคุณแม่กับมาเนาะได้ยินว่า
แม่กับมาครับ
โอ้แม่มันฮ้อนเด้อโอ้ยเพราะว่า
แล้วก็พี่น้องมาหลายคนครับ
ครับเห็นจะได้จะสิหา
เอาเอ้ยเอาเอา
หาพัดลมเพราะว่า
ลังนกบ่ท่านได้สกัดมาให้เพื่อนโหลด
โอ้ ครับ
นี่ครับ โอกาสสวัสดีปีใหม่อ้ายครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ เฮ็ดเอียงให้ราบรื่นแล้วก็มีบริวารที่จงรักภักดีแล้วก็ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอันใดดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับให้น้องได้พึ่งพาอาศัยต่อไปครับ
สาธุนะครับพรไหนที่น้องไส้ให้มากก็ถือว่าตอบแทน นะครับ กลับหาเจ้าของ ทวีคูณนะครับน้องบอยสิริชัยซึ่งมื้อนี้มามอบ นะครับกระเช้า ถือว่าเครื่องดื่มชูกำลังพร้อมกำลังใจดีๆนะครับมาฝากมาตอนมาบุกฮอด
กำลังใจดีๆครับ
นะครับมื้อนี้ถือว่ามาฮอดโดมเลยก็ต้องขอบพระคุณขอให้เจ้าภาพไหลมาเทมาทีมงานหมอลำใจเกินร้อยฝากแฟนคลับแฟนเพลงสาวนันแพงเมืองแย่งกันน้ำอีกเนาะ
สาธุ ไปน้ำกันครับไปน้ำกันครับ
อ่าแม่นครับเอาพอพีทอ่ะจัดการแอดมินพีท
ถ่ายรูปแม่นบ่
เอามา
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้โดมนี่ก็เป็นสร้างเดียวกันกับเฮ็ด
เดี๋ยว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 ถ่ายรูปแล้วก็สิ่งที่นะครับถ้าพี่น้องแฟนคลับตัวจริงเพิ่นสิฮู้อยู่ว่าเฮาก็ขอบคุณเลยอยู่ว่า
เพิ่นติดตาม ครับ
ว่าโดมหลังนี้กับบ้านพักก็ต้องต้องสร้างกันได้ปรึกษามาจากน้องบอย นะครับ
สร้างทีมเดียวกันครับผม
ครับ
ผมเฮ็ดก่อนแต่ว่าอ้ายก็ของรู้สึกว่าของอ้ายสูงกว่าผม
ถามเพิ่นเพิ่นเลยว่าอู้ ถ่ายรูปสูงกว่าเมตรหนึ่ง
ครับสูงกว่าของผมบ่สูงปานนี้
ครับ สูงสูงกว่าเมตรหนึ่ง
ครับ
อ๋อย้อนแสง
ครับ อีพ่อกับพี่แม่ไปใส่ครับ
ครับ อยู่น้ำมูนี่ล่ะ
ปะพ่อเขาไปนั่ง
ครับไป
ไปนั่งโต๊ะเพิ่น
อ่ะพี่เอกสวัสดีครับขอบคุณเสียเอก
สวัสดีครับ
เจ้าของเพลงสาวขายเขาจี้
โอ้อันนี้หมายถึงเบิ้นสีเบิ้นสีห้องเองบอกครับ
นี่ นี่คือต้นฉบับเลยนี่ชื่อลิขสิทธิ์อยู่กับคนนี้นี่
อ๋อลิขสิทธิ์
เพลงสาวขายเขาจี้อยู่กับพี่เอก
อ๋อ ผู้ใดผู้ใดเป็นผู้ถ่ายทอด
ผู้ใดผู้พระพระเอกเข็มกับพระเอกวัดมื่อนี้เพิ่นมีเซอร์ไพรส์พร้อมนี่
อ๋อ ครับ
อ่าเดี๋ยวยังรอลุ้นกันบนเวที นะครับเอาเพื่อนเอาแม่แล้วพอออกมาทีมงานพอมันฮ้อนไหม
นี่ผมขอเป็นเพื่อนเพื่อนมือบ้านมือก่อน
อยู่อยู่ข้างใน บอยมา
ครับ ครับ ผมเสียเอาใจเกินร้อยมันเล่น
เออ
เอาหมายถึงเอามาเต็มวงเลยนี่แต่ว่าแต่ว่างานบุญผมผมกับสิจ้างได้
เออ เอาใจสั่นมาท่านน่ะ
เอาเอาสั่นบ่
เออดีดีดี
งานบุญงานงานงานบุญผมผมสิเอาสาวหน่อย
เออเออ
เร็วๆนี่ไหมครับพฤศจิกานี่
เนาะ ครับเดี๋ยวเขาจะว่ากันอีกเทื่อ
พี่น้องครับติดตามกันแล้วกันนะว่าท่านมาแม่นบ่
กำลังมากำลังมา
ครับ
ยายปวงเจ้าบ่อยากอายผู้บ่าวติ
อยากอายมันเห็นยัง
ป้าด
ที่ไปอยากอายเห็นยังตะกี้กูก็เป็นผู้ว่าคือกัน
เดี๋ยวตามสบายเด้อเพราะว่าไอ้สิ
เสียงผู้หญิงอีหยังมาเสียงใหญ่แท้
เออ คนของไง เดี๋ยวไอ้สิไปมึงพวก YouTube อยู่ยัง
ได้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผ้าเลาะหลังเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเบิ้งศิลปินเพิ่นสวัสดีครับ นาคุ้นๆผมมาเป็นลูกน้องผมบ่แมน <laughs> เห็นบ่ผมมาเป็นลูกน้องผมมันคือกันกับลูกน้องผมแท้ ครับ พี่น้องครับหลังเวทีเพิ่นก็สิใส่รถคันหนึ่งนะฮะมาเบิ่งรายละเอียด เอ้า ผู้ใดนี่
ครับ
ว่าเป็นผู้ใด อ่าว่าเป็นผู้ใด เอ้า
ป้าไอโฟนสิบสอง
อีหยังก่อน
สวัสดีครับเป็นเป็ดหมอลำใจเกินร้อยนะครับ บ้านตองหนึ่งนะฮะ มาแบบจับจูดครับบอสโจเธอ ไอไอมาช่วยงานนะครับ
ครับ
บินตรงมาจากอุดรเลยเมื่อกี้เพิ่งจะไปซอย
เอาไปอยู่ไสอุดร
ไอไปไปซอยงานไรของไอเสียงอีสานมาแล้วก็
เลยอยู่หันเลย
แล้วก็ไปพักผ่อนไปเที่ยวของครับ
มาอย่าหลงทางเด้อเฮ้ย อย่าหลงทางเด้อ
คันบอดเดินบอโทรมาพวกกับบ่บ่มีงานกันนี่ผมก็บ่ได้มาซ้ำได้นี่อันนี้เพิ่น
แม่นบ่
มีแต่ไอ้ช่วงช่วงนี้แอนรับงานนอกเรื่อยครับไป
ครับ
ครับ
เอาอย่าหลงทางอย่าหลงทางอาจารย์บอลลี่นะครับ
บ่หลงทางครับบ่หลงทางยังยังยังอยู่กับใจเกินร้อยคือเก่าเด้อครับ
มือกีตาร์ใจก็ลอยสวัสดีครับมา <laughs> มาหอดแล้วครับกำลังสิกินข้าว
ตอนนี้กระแสอยู่ในไอ้แฟนแฟนเพจของสาวน้อยกำลังฮือฮาเลยก็เกี่ยวกับมือกีตาร์เพราะว่าอาจารย์บ๊อบบี้ลง
ครับ โอ้โห
แต่เพิ่นว่าไอ้
ครับ
เพิ่นเพิ่นคาดหวังว่าไอ้บอลลี่น่าจะได้มาแทนนะครับ
ฝากแว่นครับของแม่สุภาพครับมือแรง ครับมือมือมือแรงบอยสิริชัยผ้าน้องเชอรี่ปิยพรแล้วก็น้องแนนวัญญพรมาพร้อม
ถ้าใจแก
ครับ ได้ได้ได้ครับได้ครับ ครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่น มีรถคันใหญ่ครับ เฮ็ดเป็นรถเวที สิได้มาเบิ่งงานครับมาศึกษาระบบ ระบบเวทีเพิ่นใส่รถเฮ็ดนะครับก็สิสะดวกแล้วก็ประหยัดแรงงานครับ บอกว่าใส่ลงอ่าใส่แรงงานลดลงประมาณ
อันนี้บ่แม่นกวนอูเจ้าแม่กวนอิม
อ่า สิบถึงสิบกว่าคนนะครับ
เอา กวนอิม
ใส่แรงประหยัดแรงงาน ดีครับ <laughs> นั่น <laughs> อ๋อครับ เมื่อนี้ พอวิทูลครับ พ่อของผมคำบุญรวมมิตรแต่งโตมาอย่างรอเลย
วันนี้เขาบอกว่าแต่งเพื่อเป็นเกียรติ
เมื่อนี้พ่อต้องร้องเพลงเด้
มื่อนี้มาพอกันครับกับบรรยากาศก่อน
บ่คือดอกกี้
ก่อนสิเข้าสู่คอนเสิร์ตอีหลี
เดี๋ยวพอกันเดี๋ยวพอกันครับเดี๋ยวพอกัน
อันนี้คอนเสิร์ตแมวล่าแบบเล่นๆ
ฟัง ฟังแต่เสียงเบากับมวลแล้วนะครับ
บอกกันไม่ได้อีหลีนี่อันนี้ไล่สดยุคเพจนี่นี่
แล้วก็ ผมขอบอกไว้เลยว่าในครอบครัวคำผุนเสียงดีเหมือนทุกคน
ไล่สดยุคเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อตั๋วของกลุ่มปิด
กับพ่อนี่บ่เคยได้ยินเสียงร้องเพลงเทียมมื้อนี้มื้อนี้พ่อต้องโชว์ <laughs> มื้อนี้
นะครับ ตอนนี้
บ่ฮู้สิร้องเพลงหยัง
พ่อต้อง
เอาเดี๋ยวพอกันเนาะเดี๋ยวพอกันครับครับ
ครับครับครับพ่อ มูมูน้องบ้านล่ะครับ
กำลังมา
อ๋อพ่อพ่อมา
หลายคนไป
บ้านบ้านบ้านไปแต่งตัว
คนเดียวก่อน
อยู่ในกลุ่มปิดแล้ว
กับแอนน่ะ
อ๋อ
นะครับนอนถ่าย
ไปพ่อไปพ่อไอ้นิ้ว
นอนถ่ายอยู่ในกลุ่มปิด
นิ้ว
นิ้วมุกดา
คุณ เบิ่งออนไลน์
อ๋ออยู่ใส่ครับ
อยู่เส้นนั้น พ่อผมก็จะไปด้วยกันเด้อเอาเดี๋ยวมาก็
อ๋อ ครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับพ่อ
โอเคครับ เอาเลยครับครับ
ครับ ตอนนี้นะครับศิลปินหลายๆนะครับมือนี้ทั้งทั้งศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนะครับก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ
เอาจบโปรเจคเตอร์ยังไงอ่ะ แต่ยิ่งเอาลงว่าสองตัว
ศิลปินรับเชิญเพิ่นก็ทยอยมาแต่ว่าผมตื่นเต้นหลายก็เลยมา ตื่นเต้นหลายก็เลยมาฮอดก่อนหมู่ครับ
พี่น้องประเทศลาวครับตอนนี้นะครับฝากถึงพี่น้องที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ประเทศลาว
ยายบึง ยายเบิงยายเบิง ยายเบิงพี่น้องพิจารณาเอานะครับ
ด้วยความหักแพงของพี่ใดสบายดีกันทุกคนพี่น้องประเทศลาว
เพิ่นห่วงแต่ผ้าเข่า
เพิ่นเปิดได้จอยังไงลงหัวสุปีสุนองสองโตจากป่า
นั่งทราบร่างอยู่แล้วนั่งทราบร่างอยู่ติดแล้ว
เออเออ
กินหัวไปนั่ง ดึงไปนั่ง
เออเอาขนาดไหน
รอเชียร์เนี่ยพี่น้องรอให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ คันเป็นโอกาสของใจเกินร้อยพี่น้องก็จะลืมเพื่อนนะครับแล้วก็มือนี้เป็นมือดีของผมนะครับเป็นมือที่ผมเลือกว่า
ขอกำลังใจคนละแชร์ครับพี่น้องครับ
สิปล่อยมัน เสียงดังเนี่ยครับ
ผู้ใดว่าท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋วเจ็ดพันคนเดี๋ยวนี้นะครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วกันได้พอแอดมินนะครับเจ็บ
มือนี้เป็นมือดีที่ผมเลือกเอามือนี้นะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามปล่อยเพลง
ทำงานเลย วันนี้รัวๆผู้ใดว่าท่านได้เขาคุ้มจะเฝ้าเชียร์ครับพี่น้องครับยังทันเวลายังทันเวลา
พรหลวงปู่มั่นนะครับ หวังว่าพี่น้องก็คงสิมักแล้วก็ชื่นชอบในผลงานนะครับ
ผู้ใดมาซาก็ยังซื้อบัตรจองตั๋วครับ บัญชี
จากไหนพี่น้องเขาไปฟังแล้วอย่าลืมซอยกดแชร์ครับเพื่อเป็นการสนับสนุนครับเพลงพรหลวงปู่มั่นนะครับของผมบอยสิริชัย
เอามวนในทางการเวลาเดียวกันที่ความเรื่องกุ้ม
นั่นที่ปีหนสิได้มีงานเพลงออกมาให้พี่น้องฟังนะครับ
ตอนนี้ที่บ้านบ่อยสิริชัยเดินทางมาหอดแล้
อันนี้ก็ล่าสุดครับ ล่าสุด
ว
ตีครอพ่อสอรักนะครับแล้วก็มางานเพลงนี้นะครับโดยอาจารย์อ้นแคนเขียวแล้วก็อาจารย์การกระเวกนะครับ
บ่อยสิริชัยพระเอกนางเอกกับ
พี่น้องแชร์หรือยัง
แล้วก็วางเนี่ย วางหาไป
นี่ เห็นเห็นแต่จังสี่เพิ่นนะครับ เพิ่นบ่ทันได้มา
เอาเป็นผู้ใดเป็นชื่อการที่ทุน
มีแต่ของ
เป็นหัวหน้า
มีแต่ของ
คุณลงเท้า
อันศิลปินรับเชิญมากก่อนศิลปินในวงบ่ทันได้มานะครับ
จุกพระก็บอก
สวัสดีครับ
แม่นฟังผิดแล้ว
นี่ว่าเป็นจุกว่าเป็นจุกผ่าจุกผ่า
รบกวนใหญ่
โอ้แม่นโอ้ยเนาะจุกพระ
เอาแปลแปลให้ฟังแปลให้ฟัง
จุกพระไม่เอา
น้องนีน่า
โอนลูกเนีย
ทำการบ้านเหรอครับ
พระกูเนี่ยครับผมสวัสดีพี่พี่น้องๆนะครับทุกคน
ทำการบ้าน พี่พรนะครับพี่พรอภิรดี
ใช่พี่น้องฟังทั้งเขมร
พี่พรพิรดี
ครับผมฮะแม่เน่ซวยเน่ครับผม
และสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมทั่วโลกในขณะนี้นะครับและขอบคุณ
มื่อนี้มื่อนี้แฟนคลับมาจากรถบัส
เอฟ ซี แฟนคลับครับที่ติดตามอยู่ในกลุ่มปิดมือนี้นะครับและขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ผมผมละตื่นเต้นนะผมสะอ่อนคนคนเขามาเบิ่งในกลุ่มหลายครับเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวไลฟ์สดหลังเวทีพี่น้องเบิงหรือว่าสิล่อชมหน้าเวทีพี่น้อง
ปาเห็นเป็นนักกินแบบ
รออยู่ที่กลุ่มของสาวน้อยเพชรบ้านแพงออนไลน์นะครับไปละสวัสดีครับ